ช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาแต่ละครอบครัวไปเที่ยวไหนกันมาบ้างคะ วันนี้มีมี่และ PPTV Wealth จะพาทุกคนไปส่องผลสำรวจจาก Agoda ที่เปิดเผยว่าความสนใจในการเดินทางทั้งในและต่างประเทศเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยวัดจากข้อมูลการค้นหาที่พักบนแพลตฟอร์มที่ขยายตัวจากปีก่อนอย่างชัดเจน อย่างเช่นโซลประเทศเกาหลีใต้ขึ้นแท่นแชมป์จุดหมายมาแรงสุดในปีนี้ค่ะ มียอดการค้นหาที่พักจากครอบครัวที่มีเด็กเพิ่มขึ้นถึง 33% จากปีก่อน กลายเป็นจุดหมายปลายทางที่มีอัตราการเติบโตสูงสุดแซงหน้าเซี่ยงไฮ้ซึ่งเคยครองตำแหน่งเดิม และยังสะท้อนความนิยมในวัฒนธรรมเกาหลีที่ยังคงมาแรงทั่วโลกเลยค่ะ ขณะเดียวกันนะคะโตเกียวกลับครองแชมป์เมืองต่างประเทศยอดนิยมอันดับหนึ่งแม้ว่าโซลจะมาแรง แต่โตเกียวยังคงเป็นเมืองยอดนิยมสูงสุดในหมู่ครอบครัวไทยเป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน ด้วยเสน่ห์ของฤดูใบไม้ร่วงที่อากาศเย็นสบาย และสถานที่ท่องเที่ยวแบบครบเครื่องค่ะ ตามมาติดๆด้วยฮ่องกงที่ขึ้นแท่นอันดับ 2 ด้วยแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมอย่างฮ่องกงดิสนีย์แลนด์และโอเชียนพาร์คขณะที่โอซาก้ารั้งอันดับ 3 จาก Universal Studio Japan และสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังอื่นๆ ส่วนสิงคโปร์นะคะอยู่ในอันดับที่ 4 ด้วยกิจกรรมและสถานที่ท่องเที่ยวที่เด็กๆชื่นชอบเช่นสวนสัตว์สิงคโปร์และเกาะเซนโตซาค่ะ